ค่ะไม่นั้นก็นั่งตามทุ่งนาตามเสื่อตามสาดอะไรเงี้ยมันจะได้อรรถรสมากกว่ากันค่ะพี่น้อง จริงๆจริงๆเลยอืมแซ่บมันเลยแซ่บมาก แซ่บที่สุดในโลกเลยค่ะน้องอูจ๋ามาเด้ออูมาแซ่บกับยายเล็กเด้อ นี่ โอ้ย อีสานใช้ตะเกียบทำไมมันอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ <laughs> คีบยังไงก็ไม่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นั่งแบบนี้อยากกินแซ่บ <laughs> น้องต๊อบบอกใช่พี่มาสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เนอะ ยายวันว่าไหม ที่หลังยายวันต้องนั่งพื้นนะคะยายวันจ๋า ที่หลังยายวันต้องนั่งพื้นมันถึงจะอร่อย เห็นยายวันนั่งโต๊ะ มันจะขัดขัดหน่อยนะคะ นั่งพื้นกับใช้ตะเกียบนี่จะขัดขัดกันนิดนึงอยู่นะคะ <laughs> ใช่ไหมคะแต่ก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องแซ่บเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความอร่อยอุ้ยเครื่องคุณแม่อยากเทนี่อุ้ยอุ้ยพี่น้อง อุ้ย ช่วยด้วยยายวันช่วยยายเล็กด้วย ยายวันจ๋าช่วยยายเล็กด้วยมันไม่มา <laughs> ไม่มาเพราะมันยาวแล้วก็ใช้ตะเกียบไม่เป็นด้วยแหละนี่นี่นี่ อุ้ยขออนุญาตใช้มือช่วยนะคะตะเกียบนี้ไม่พอต้องใช้ตะเกียบสองข้างนี้ด้วยค่ะมาค่ะคำใหญ่ๆเลย อืม มันแซ่บจริงๆค่ะ มันแซ่บที่สุดในโลกค่ะ อืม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  อืม อืม แก้เผ็ดได้ มาละเชื่อไหม เชื่อยายเล็กสิแก้เผ็ดได้เลย ฮะ แก้เผ็ดได้จริงๆนะคะ <laughs> ขอร้องไห้หน่อยนะ ขอร้องไห้หน่อยได้ไหมอืมอืมอืมมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วรอบนึงค่ะปัดโธ ยาวจนสุดกล้องยังไม่สุดเลยพี่น้อง ดูดูดู <laughs> ยาวอีหลีพี่น้องจ๋ามามายังจังยาวแต่ยายเล็กไม่ได้ตัดไงคะ ขออนุญาตไม่พูดนะคะมันจะออกจมูกค่ะ เส้นมันยาวมากเส้นมันยาวมากค่ะ กรอบกรอบอ่อนอ่อนเนาะอืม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  อืม มะเขือ อืมหน่อไม้ ชิมหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้หวานหวาน ดู ดูอืม อร่อยมาก หน่อไม้ต้มสดๆเลยนะคะพี่น้องหวานมาก อืม คุณเอสเจสวัสดีค่ะ ใครมาอีก คุณหยาด สวัสดีค่ะ ได้ครับคุณต้นเชิญเลยค่ะคุณต้นขอบพระคุณคุณต้นมากๆเลยนะคะอ่าคุณต้นมาบ้านยายเล็กนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์นะคะขอบพระคุณทุกสติกเกอร์อย่างมากมายที่สุดเลยวันนี้ยายเล็กมีความอบอุ่นมากอืมยายเล็กมีความอบอุ่นใจมากที่สุดเลย เพื่อนมา support ยายเล็กอยู่ตรงนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ อืมอืม อืม กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้ง นี่ตอนแรกยายเล็กต้องการให้เป็นอย่างนี้ค่ะอืม แต่ว่าเอาไปเอามา นางหัว